ทั้งทางสุจริตหรือทุจริต และไม่สนใจว่าจะได้มาทางใด ขอให้ได้เงินมาก็แล้วกัน ไม่สนใจผลกรรมความชั่วจะตามสนอง คิดว่าให้ความสุขความสบายป้องกันได้ทุกอย่าง ความจริงเงินให้ความสุขได้บางอย่าง แต่ก็ไม่สามารถจะให้ความสุขความสบายได้เสมอไป
เก็บผักบุ้งจ้า
ตามความเข้าใจ
เก็บผักบุ้งหน้าฝนดูสิ
และบางคนเงินกลับให้ทุกข์
ยอดใหญ่ๆกินกับตำส้ม
มีมากทุกข์มาก มีน้อยทุกข์น้อย
เนี่ย
เป็นเรื่องของคนในยุคปัจจุบันนี้
อร่อย
มีเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ
ยอดใหญ่ยอด
สร้างทุกข์ไว้กับตัว สร้างความชั่วให้แก่ชื่อเสียงวงตระกูล ใครจะเดือดร้อน ใครจะเป็นจะตายไม่สนใจ ขอแต่ให้ได้มาก็พอใจ เท่าที่เรามองเห็นพวกตึกรามบ้านช่องใหญ่โต มีรถราคาแพงขับขี่ไปบนท้องถนนหลวง บางคนเราเห็นแต่ภายนอกว่าท่านมีความสุข